สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังจะแพ็ค เหง้าพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรี50นะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะครับ แล้วก็อ้อยค่อนข้างแก่นะครับ ตาหนอก ค่อนข้างด้านและแข็งนะ เพราะว่ากาบอ้อยลอก จะใช้ได้เฉพาะส่วนปลาย ผมก็เลย มามี ลูกค้าท่านหนึ่งสั่งมานะครับ ผมก็เลยขุดเหง้าไปขุดเหง้าอีกแปลงที่ปลูกใหม่ให้นะครับ เพราะว่า มันจะได้ไปปลูกแล้วมันติดเลยนะครับ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูแล้งอ้อยมัน น้ำมันน้อยนะครับ น้ำมันละเหือดออกจากลำลำจะแข็งแล้วก็ตามันจะแก่และแข็งนะครับ กาบมันหลุดโดน แดดส่องแดดก็มาส่องที่ตุ่มรากตุ่มรากก็จะค่อนข้างด้าน เวลามันไปเพาะกล้าก็ อาจจะงอกแต่มีเปอร์เซ็นต์ที่ ไม่เต็มร้อยเหมือนกับอ้อยสดๆอ้อยหน้าฝนอ้อยอะไรแบบนี้นะครับ เพราะนั้นก็เลยขุด เหง้าให้เลยนะครับ ก็เป็น เหง้าอ้อยสุพรรณบุรี50อีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นแปลงที่ เป็นแปลงใหม่นะครับ ปลูกอ้อยไว้ชั่วคราว นะครับ อันนี้ก็จ้างน้องไปขุดแล้วก็แช่น้ำหนึ่งคืนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะแพ็ค ใส่ถุงแล้วก็ วันนี้ผมไปขายน้ำอ้อยด้วยนะเตรียมของเสร็จแล้วเดี๋ยว เอาไปส่งนะครับ ไปขายน้ำอ้อยด้วย สวัสดีครับ